เมื่อวิถีชีวิตและค่านิยมของผู้คนเปลี่ยนไปครับ จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงตามการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ จึงเป็นที่มาของการสร้างรีสอร์ทโรงแรมต่างๆ ในพื้นที่ริมน้ำ ที่เลือกทำเลริมน้ำด้วยหลายปัจจัยครับ ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบาย ลดต้นทุนในการขนส่งนะครับ การใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำธรรมชาติเหล่านี้ รวมถึงการปล่อยของเสียลงแหล่งน้ำครับ เกิดเป็นปัญหาการลุกล้ำลำน้ำในพื้นที่แม่น้ำเพชรบุรี จนส่งผลเสียต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมากนะครับ จึงเป็นที่มาของการเข้ามาจัดการปัญหาการลุกล้ำลำน้ำในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานครับโดยการเข้ามาของหลายหน่วยงานนะครับ ติดตามในซีรีส์แฟ้มลับเปิดโกงวันนี้ครับ พี่ธรรมาครับสถานประกอบการที่เป็นรีสอร์ทอยู่ริมแม่น้ำเพชรตรงนี้
ครับ
มีประมาณกี่รายด้วยกันครับ
โซนนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ80 ราย แล้วก็มีโซนที่ไม่ได้อยู่ริมน้ำอาจจะห่างจากจุดนี้ไปรวมๆทางแก่งกระจานเนี่ย100 กว่ารีสอร์ท
อยากถามท่านถึงบทบาทของปปช.กับการมาตรวจสอบ แล้วก็เป็นตัวกลางในการแก้ปัญหาให้กับพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ปัญหาเกี่ยวกับการก่อสร้างสิ่งลุกล้ำลำน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นแพเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
เป็นปัญหาที่สะสมมานาน แล้วก็ทางประชาชนเองก็มีการร้องเรียนมาที่สำนักงานปปช.อยู่เป็นจำนวนมาก
ครับ
ทางสตรองและก็ทางสำนักงานก็เลยเห็นว่าเราควรจะมีการแก้ปัญหาให้อย่างยั่งยืน ก็เลยมีการหยิบยกปัญหาขึ้นมา แล้วก็มีการทำการโครงการแท็กอะครับผม
ครับ
คือแก้ไขปัญหาแล้วก็มีหน่วยงานแต่ละหน่วยงานมาร่วมแก้ไขปัญหากันครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจหน้าที่นะครับ
ครับผม
มาร่วมกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร มีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่อย่างไร และวิธีการหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องจะต้องขออนุญาตแบบไหนอย่างไร ก็มาร่วมสำรวจข้อมูล แล้วก็มาดูระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมแก้ปัญหากันครับ
ส่วนใหญ่สมาชิกสตรองซึ่งอยู่ในทีมเนี่ยนะครับเขาจะมีข้อมูลการร้องเรียนอะไรเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลในที่ประชุมสตรองเราก็เข้ามาด้วยการเริ่มสำรวจแล้วก็ได้พูดคุยกับประธานชมรมการท่องเที่ยวของแก่งกระจานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ว่าจริงๆแล้วมันปัญหามันยังเป็นอย่างไรแล้วเขา ผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกทำความเข้าใจร่วมกัน
ที่ลุกล้ำหรือไม่ลุกล้ำนี่ดูยังไงบ้างครับ
ถ้าดูด้วยตาเราจะดูต้นไม้ใหญ่ริมน้ำเป็นหลักเพราะต้นไม้ใหญ่ที่จะขึ้นได้นะน้ำจะต้องไม่ท่วมความรับผิดชอบของเจ้าท่าที่จะดูเนี่ยเขาจะดูว่าน้ำท่วมถึงเนี่ยมันจะไม่มีแนวต้นไม้ใหญ่หลังแนวต้นไม้ใหญ่นะเราก็ดูอาคารที่มันยื่นไป
อันนี้ก็ได้
หลังแนวต้นไม้ใหญ่ก็คือเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ลุกล้ำแล้วทีนี้มันก็มีประเด็นของการลุกล้ำเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เขาครอบครองอยู่เนี่ยก็คือมีโฉนดสองก็คือเช่าธนารักษ์สามก็คือพื้นที่ของอุทยานเขตป่าไม้แล้วก็พื้นที่ของธนารักษ์ที่ให้ชลประทานดูแล
ครับ ครับ
ก็ดูแนวโฉนดบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการกัดเซาะเข้าไปกับอีกแนวหนึ่งที่เป็นพื้นที่เช่าต้องให้เจ้าของที่นะอย่างวันนี้ก็มีท่านธนารักษ์จังหวัดเข้ามาร่วม
ครับ
เราก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเพื่อจัดระบบก็จะเข้าไปทำให้มันถูกต้องสร้างมาตรฐานผมเชื่อว่ามาตรฐานในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะต้องมีระบบของมันแล้วก็จัดการการท่องเที่ยวได้อย่างเป็นระบบผู้มาท่องเที่ยวก็ได้รับประโยชน์หรือสิทธิเต็มที่
ทางชมรมเองนะครับก็ได้มองเห็นความสำคัญในเรื่องนี้เราก็จะมีประชุม2เดือนครั้งก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการลุกล้ำก็มีการพูดคุยก็ได้รับความร่วมมือส่วนใหญ่ตอนนี้ประมาณ14ที่ได้ก็ได้มีการคุยครับ
ครับ
แล้วเขาก็รับฟังเพื่อจะไปปรับแก้ไขเพราะว่าอันนี้มันเราก็อยากให้มันเรียบร้อยทั้งหมดนะ
มันก็ดีครับถ้าเราทำอะไรที่มันถูกต้องอย่างนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเรื่องของความไม่ปลอดภัยถ้ามันมีสิ่งกีดขวางแม่น้ำมันก็อาจจะเกิดผลที่อันตรายกับลูกค้าได้ต้องตระหนักเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลัก
พื้นที่ของแก่งกระจานเราเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษที่มีเรื่องของการท่องเที่ยวมา ไม่มีใครที่จะไม่อยากปฏิบัติตาม
ครับ
ระเบียบกฎหมายที่กำหนด โดยเฉพาะพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่มรดกโลกการรักษาสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ
ครับ
เพื่อความยั่งยืนเนี่ยทางนี้เรามองให้ครบทุกประเด็นทุกด้าน
อย่างน้อยๆก็คือในส่วนของตัว ลำน้ำเพชรเนี่ยถ้าเกิดมีการปล่อยให้มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างก่อสร้างโรงแรมรีสอร์ทเป็นการขัดขวางทางน้ำการระบายน้ำก็ไม่ดีมันก็จะมีผลกระทบในทางกว้างเช่นเวลามีน้ำหลากอย่างเงี้ยก็ระบายน้ำไม่ทันก็อาจจะเกิดน้ำท่วมได้ตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่ปี61จนปี66นะมีความก้าวหน้าและก็ไปในทิศทางที่ดีครับผม